What we do here
พร้อม
back, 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 back,
ปั๊บ มีแสงไหม เริ่มจากฝั่งซ้ายแล้วกันพี่ ผมอ่านคอมเมนต์ฝั่งนี้เฮ้ยมีแสงมีแสงมีแสงเห็นไหมรูปผมก็อืม เออรูปผมก็แบบใช่ย่อยคุณโต รูปผมก็ใช่ย่อยครับ เป็นไง สคริปต์เนาะสคริปต์สคริปต์โอเคดูผมแล้วกันดูผมดูผม ดูว่ามีกี่ใบดีกว่า เออถ้าดูผมมันจะดูเห็นการ์ดอันอื่นไงนะครับดูคงดูไม่ได้หรอกเดี๋ยวการ์ดอันอื่นก็จะคงจะเห็นนะครับ เฮ้ยสองใบคุณโต สองใบสองใบแล้วก็มี man of the match นั่นสองใบเฮ้ย ทรงผมแบบนี้ ใครคุณโต ทรงผมแบบนี้ เฮ้ยผมนึกไม่ออกเลย ใครวะทรงผมแบบนี้อังกฤษเออเฮ้ยแบบหัวเถิกๆแบบนี้นึกถึงแฮร์รี่เคนเหมือนกันนะครับ ตัวแรก ปึ๊บโอ้โหจบเลยครับถ้าแบบอันแรกมาถึงก็แบบเป็นแบบแชมเปี้ยนชิพมาเลยอ่ะบ้านนานครับ <laughs> คือแฮร์รี่เคนเนี่ยว่าแย่แล้วนะเจอบ้านนานเข้าไปนี่คือแบบหนักไปอีกนะครับหนักเข้าไปอีกแล้วก็ไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับ ปั๊บโอ้โห แคลกเกอร์นะครับโอ้ยเจนเซ่น เวรกรรม มานะครับเลเวลยี่สิบ option สามผมเลือกอันนี้นะครับ ผมไป รับอันนี้เลยรางวัล Elite นะครับ กว่าจะขึ้นได้เลือดตาแทบกระเด็น โอเคครับ ก็เลือก option นี้นะครับเอาเงินไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเปิดแพ็คสองแสนด้วยนะครับ โอเคครับ <laughs> เลือก option สามแบบเนี่ยยันช่วง Team of the Season เลยครับ ก็เริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนนะเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนนะครับไป อันนี้การ์ดแดงครับ การ์ดแดง FUT Champ ขอดีๆฝั่งซ้าย ใบแรกเป็นปุ๊บอือหือ ดี วี ซี ครับ ก็ ช่วงคอมมูใช่ไหมนะครับ อืมใบที่สองรู้สึกจะห้าใบนะครับ ปึ๊บโอ้ อะไรวะเนี่ย ใบที่สาม เดี๋ยวอีกสามใบครับ ฟึบโอ้ยอีโตะนะครับ ผมเล่นเลือดตาแทบกระเด็นกว่าจะมา Elite ได้ครับทุกคนดูดิสามใบแรกของเราครับเริ่มจากฝั่งซ้าย อี ดี วี ซี หนึ่ง ดิกเอิงหนึ่ง โอ้ ใบก่อนสุดท้ายใบรองฟึบโอ้อะไรวะเนี่ย แคเตอร์วิกเกอร์ มาทำมะเขืออะไรครับโอ้โหสงสัยคงจะต้องเลือก rate เลยครับและใบสุดท้ายปั๊บ โอ้โหโคคุนะครับอืม ก็ต้องเลือก rate นะครับเลือก rate นะครับเป็นกินทารุอิดาการ์ดแดงโอ้โห เล่นแบบเลือดตาแทบกระเด็นทุกคนมาใบที่สอง อันนี้จากเลเวลยี่สิบครับทุกคนปากเข้าไปมีแค่สาม option นะครับ เริ่มจากซ้ายเหมือนเดิม สาม option ใบแรก ปึ๊บ เฮ้ยคิงซีรีโคมอนซ้ำครับ เฮ้ยโคมอนเนี่ยมันก็ออกเยอะอยู่นะเออ เริ่มจากขวาบ้างขวาบ้าง เสื้อสีขาวเสื้อสีขาวปึ๊บโอ้ยอเล็กซิสซานเชส โอเคอยู่ โอเคอยู่ครับซานเชส โอเคอยู่โอเคอยู่ เอาเรื่องเอาเรื่องผมแบบเล่นลีกเอิงอยู่แล้วอะ โอเคโอเคโอเคตัวกลางเราก็ไม่ต้องเลื่อนครับตัวกลาง ปั๊บอุ้ยซอน เลือกได้สองทางโอ้โหเฮ้ยปังนะเนี่ย ปังนะเนี่ยปังนะเนี่ย มาต่อกันที่ สิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดบวกพรีเมียร์ลีกแพ็คนะครับไปอันนี้ตาต่อตาควันต่อฟัน ฟันต่อฟันตาต่อตา โอ้โห ฝรั่งเศส จี เค ยอริสจอมหนึบครับ <laughs> เออ มีเมสันเมามาซ้ำด้วยแต่เมสันเมาผมขายได้ใช่ไหมโอเค มา อันนี้ขอแย้มเหมือนเดิม พี แอล ที โอ ที เอส ได้มาจากวันลีกพรีเมียร์ ฟึบ ขอดูผมขอดูผม ผมเป็นไง ผมไม่เอาแบบแรมสเดลเลยนะเออพอกันทีนะ ไม่ขำนะครับ เฮ้ย ผมสั้นผมสั้น ไหนไหนไหน ขอแบบขยับนิดนึง เพื่อความชัวร์ เฮ้ยผมสั้นว่ะทุกคนแล้วแบบเหมือนจะผิวสีด้วย เหมือนจะผิวสีด้วยสเตอร์ลิงไม่ติดนะปีนี้ <laughs> เออใครว่าผมสั้น ผมสั้นเนาะแต่แบบผมแบบนี้นะไม่ใช่ซาร่านะครับ โอเค ขอดีๆ ฮึบโอ้ยซาลิบา ซาลิบาครับโอเคอยู่ โอเคโอเคโอเค คาเซเหรอโอ้โห โอเคโอเค แจ๋ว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  ก็ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปดีๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เรียบร้อยนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเวลาผมมาไลฟ์หรือจะมาลงคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ